รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะมีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของจังหวัดน่านค่ะเร่งที่จะหาพยานหลักฐานมัดตัวกลุ่มนายทุนที่บุกรุกเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยเร็วที่สุดค่ะพร้อมกับมีการทวงคืนพื้นที่ป่านะคะด้วยการตัดต้นยางพาราทิ้ง พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแนวทางในการทวงคืนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติมาจากกลุ่มนายทุนค่ะ โดยทางด้านของพลตำรวจเอกศรีวรานะคะระบุต่อด้วยนะคะว่าในการประชุมในเมื่อวานนี้เองค่ะก็ได้มีการกำชับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่นั้นเร่งหาพยานหลักฐานจากคนในพื้นที่เพื่อนำมาดำเนินคดีกับกลุ่มนายทุนหลังจากที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีกลุ่มผู้ที่มีอิทธิพลที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ส่งมานะคะ ในขณะเดียวกันเองค่ะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่านะคะแม้แต่พื้นที่ป่าสงวนที่เจ้าหน้าที่ดูแลเป็นพิเศษก็ยังสามารถที่จะถูกบุกรุกได้ โดยทางด้านของนายอรรถพลเจริญชันษาผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ายอมรับนะคะว่าการบุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนในพื้นที่ของจังหวัดน่านนั้นเป็นปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนาน แต่ว่าทางด้านของอธิบดีกรมป่าไม้ได้มีการกำชับให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติมซึ่งในปัจจุบันนั้นก็ไม่พบข้อมูลในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่เพิ่มเติมแต่อย่างใด ขณะที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้มีการวางแผนป้องกันด้วยเช่นเดียวกันโดยจะมีการปรับยุทธศาสตร์ค่ะเพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนโดยไม่มีการลักลอบทำลายและก็สามารถทำมาหากินในพื้นที่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะคะเร่งที่จะหาหลักฐานมัดตัวกลุ่มนายทุนที่มีการบุกรุกไปยังเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยเร็วค่ะพร้อมกับมีการทวงคืนพื้นที่ป่าด้วยการตัดต้นยางพาราทิ้งด้วยค่ะ